พอเข้าเดือนตุลาทีไรนะ เราก็จะเห็นธงสีเหลืองๆที่มีตัวอักษรจีนสีแดง ประดับอยู่ตามร้านอาหารเต็มไปหมดเลยใช่ไหมครับ มันเป็นสัญญาณว่าเทศกาลกินเจได้เริ่มขึ้นแล้ว แต่เคยสงสัยกันไหมครับว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย เบื้องหลังสัญลักษณ์ที่เราคุ้นเคยกันดีเนี่ย มันมีความหมายอะไรที่ลึกซึ้งซ่อนอยู่มากกว่าแค่เรื่องอาหารหรือเปล่า ใช่แล้วครับ สัญลักษณ์เจสีแดงบนพื้นเหลืองอันนี้ ไม่ได้แปลว่าของไม่มีเนื้อสัตว์เฉยๆนะ แต่มันคือเครื่องหมายของการชำระล้างให้บริสุทธิ์อย่างแท้จริง ทั้งร่างกายแล้วก็จิตวิญญาณของเรา ซึ่งนี่แหละครับ คือหัวใจหลักของประเพณีนี้เลย เอาละครับ ทีนี้เรามาเจาะลึกกันดีกว่าว่า อะไรคือแก่นแท้ทางความเชื่อและจิตวิญญาณที่อยู่เบื้องหลังเทศกาลกินเจ แล้วอะไรคือแรงผลักดันที่ทำให้ผู้คนนับล้านล้านคนตั้งใจเข้าร่วมในทุกๆ ปี รู้ไหมครับว่าคำว่าเจในภาษาจีนเนี่ยมีที่มาจากพุทธศาสนานิกายมหายานเลยนะ ซึ่งความหมายของมันก็ตรงกับคำว่าอุโบสถ หรือการรักษาอุโบสถศีลในบ้านเรานี่แหละครับ นั่นก็คือการรักษาความบริสุทธิ์ให้ครบทั้ง 3 ทาง ทั้งกาย วาจา และใจ ไม่ใช่แค่เรื่องอาหารอย่างเดียวเลย แล้วคำถามคือทำไมเราต้องกินเจกันด้วยล่ะ ถ้าสรุปง่ายๆเลยนะ จุดประสงค์หลักๆ ก็จะมีอยู่ 3 ข้อด้วยกันครับ อย่างแรกเลยก็คือเพื่อสุขภาพที่ดี ให้ร่างกายได้ดีท็อกซ์ของเสียออกไป 2 ก็คือเพื่อสร้างจิตเมตตาไม่ไปเบียดเบียนชีวิตสัตว์อื่น และข้อสุดท้ายที่สำคัญมากก็คือเพื่อเว้นกรรมครับ คือการละเว้นจากการสร้างบาปทั้งทางตรง และทางอ้อมจากการกินเนื้อสัตว์นั่นเอง และมีเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมาก ๆ เลยคือจุดกำเนิดของเทศกาลกินเจในประเทศไทยเนี่ยไม่ได้มาจากจีนแผ่นดินใหญ่โดยตรงนะครับ แต่มีจุดเริ่มต้นที่อำเภอกะทู้จังหวัดภูเก็ตของเรานี่เอง เรื่องมันมีอยู่ว่าเมื่อประมาณ 200 กว่าปีก่อน มีคณะงิ้วจากมณฑลฮกเกี้ยนเดินทางมาแสดงที่ภูเก็ต แต่แล้วเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นครับ จู่ๆก็เกิดโรคระบาดร้ายแรงขึ้นมาทำให้คนล้มป่วยล้มตายกันเยอะมาก คณะงิ้วก็เลยทำพิธีกินเจอย่างเคร่งครัดเป็นเวลา 9 วัน 9 คืน เพื่อบูชาเทพเจ้า 9 องค์ หรือนพราชาธิราชทั้ง 9 ตามความเชื่อของเขา และเชื่อไหมครับว่า เรื่องมหัศจรรย์ก็บังเกิด โรคระบาดที่ว่าร้ายแรงเนี่ยหายไปจนหมดสิ้นเลยครับ พอชาวบ้านเห็นแบบนั้นก็เกิดความศรัทธาอย่างแรงกล้า จนกลายเป็นประเพณีที่ยิ่งใหญ่ของภูเก็ตสืบต่อมาจนถึงทุกวันนี้เลย อ่ะ อันนี้เป็นอีกจุดที่หลายคนยังงงๆกันอยู่เลยระหว่างกินเจกับกินมังสวิรัติมันต่างกันยังไงแน่ เอาแบบเข้าใจง่ายๆเลยนะครับ คือการกินเจเนี่ยจะเข้มงวดกว่ามาก คือไม่ใช่แค่ไม่กินเนื้อสัตว์นะ แต่ต้องงดผลิตภัณฑ์จากสัตว์ทุกชนิดเลย ไม่ว่าจะเป็นนม ไข่ หรือแม้แต่น้ำผึ้งก็ไม่ได้นะครับ และที่สำคัญคือต้องงดผักที่มีกลิ่นฉุน 5 อย่าง อย่างกระเทียม หัวหอมด้วย แล้วก็ต้องรักษาศีลไปพร้อม ๆ กัน ในขณะที่มังสวิรัติเนี่ยจะยืดหยุ่นกว่าครับ บางประเภทก็ยังทานนมทานไข่ได้ เอาละครับ ก่อนที่เราจะเริ่มกินเจกันแบบเต็ม steam เนี่ย มันมี step ที่สำคัญมากๆที่ห้ามข้ามเด็ดขาดเลยนะ นั่นก็คือการล้างท้องเพื่อเตรียมความพร้อมให้กับทั้งร่างกายและจิตใจของเราครับ คือต้องบอกว่าจุดเริ่มต้นของการกินเจที่สมบูรณ์แบบเนี่ยมันไม่ได้เริ่มที่อาหารเจมื้อแรกที่เรากินนะ แต่มันเริ่มตั้งแต่การเตรียมตัวของเราต่างหาก นี่แหละครับคือหัวใจสำคัญเลย การล้างท้องเนี่ยมันก็เหมือนกับการ warm up ร่างกายกับจิตใจของเราครับ คือการค่อยๆ ปรับระบบย่อยอาหารของเราให้คุ้นชินกับอาหารจากพืช และก็การเป็นการเคลียร์ใจของเราให้สงบ เพื่อเตรียมเข้าสู่การถือศีลปฏิบัติธรรมในช่วงเทศกาลทั้ง 9 วันนั่นเอง เขามีเคล็ดลับง่ายๆเลยครับ เรียกว่าคอนเซปต์ 3 ล้างจำง่ายมาก อย่างแรกคือล้างท้อง ก็คือให้เริ่มกินอาหารเจล่วงหน้าไปก่อนสัก 1-3 วัน 2. คือล้างจานชามครับทำความสะอาดภาชนะในครัวให้หมดจด ปราศจากคราบคาวใดๆ และ 3. ที่สำคัญที่สุดเลย ก็คือ ล้างใจทำจิตใจให้ผ่องใส คิดดีทำดี เตรียมพร้อมสำหรับการถือศีลครับ พอเตรียมตัวพร้อมแล้วก็ถึงเวลาเข้าสู่ช่วงปฏิบัติจริงกันแล้วครับ เรามาดูกันดีกว่าว่ากฎเหล็กหรือข้อปฏิบัติสำคัญสำคัญตลอด 9 วันของเทศกาลกินเจเนี่ยมีอะไรบ้าง ในตารางนี้สรุปไว้ชัดเลยนะครับ ฝั่งซ้ายคือของที่โอเค ทานได้หมดเลย แต่ที่อยากให้โฟกัสคือฝั่งขวาครับ นี่คือข้อห้ามที่ต้องระวังเป็นพิเศษเลยนะ เพราะเป็นจุดที่คนพลาดกันบ่อยมาก อย่างพวกผลิตภัณฑ์จากสัตว์ เช่น นม ไข่หรือน้ำผึ้งนี่ไม่ได้เลยนะครับ ผักกลิ่นฉุน 5 อย่างก็ต้องงดเด็ดขาด รวมไปถึงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และการปรุงรสที่จัดจ้านเกินไป ไม่ว่าจะเผ็ดจัด เค็มจัด หรือหวานจัดก็ต้องงดเว้นเหมือนกันครับ เพื่อรักษาความบริสุทธิ์ของร่างกาย และก็อย่างที่บอกไปตอนต้นครับว่ากินเจเนี่ยมันเป็นเรื่องของกาย วาจาใจใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นกฎมันเลยไม่ได้มีแค่เรื่องของการกินอย่างเดียว แต่ยังรวมถึงข้อปฏิบัติอื่นๆด้วยไม่ว่าจะเป็นการสวมชุดขาวเพื่อแสดงถึงความบริสุทธิ์ การตั้งใจรักษาศีลห้า การคิดดี พูดดี ไม่พูดคำหยาบ ไม่ทะเลาะวิวาท แล้วก็รวมไปถึงการใช้ภาชนะที่แยกเฉพาะสำหรับอาหารเจด้วยนะครับ เพื่อให้มันบริสุทธิ์แบบครบทุกมิติจริง ๆ ทีนี้มาถึงคำถามยอดฮิตครับ กินเจทีไรน้ำหนักขึ้นทุกที ใครเคยเป็นบ้างครับ วันนี้เราจะมาดูกันว่าจะกินเจยังไงให้ได้ทั้งบุญ แล้วก็สุขภาพดี ไม่ใช่ได้ไขมันเพิ่มเป็นของแถม นี่แหละครับ หน้าตาของจานอาหารเจที่ไม่ค่อยจะ healthy เท่าไหร่ ลองดูสัดส่วนสิครับ ส่วนใหญ่เกินครึ่งจานเป็นแป้งกับของทอดที่อมน้ำมัน ซึ่งรวมๆกันก็ปาเข้าไป 85%แล้ว ในขณะที่โปรตีนกับผักที่มีกากใยเนี่ยมีอยู่นิดเดียวเอง แบบนี้กินไปเรื่อยๆ น้ำหนักก็ขึ้นเอาเฮาแน่นอนครับ และจะทำยังไงให้มัน healthy ล่ะ ไม่ยากเลยครับ มี 4 keyword สำคัญที่อยากให้จำไว้ 1. คือทานให้สมดุลให้ได้สารอาหารครบ 5 หมู่ 2. คือเลือกวิธีปรุงอาหารที่ฉลาดขึ้นหน่อย เช่น ต้ม นึ่ง หรือย่างแทนการทอด 3. คือเน้นไฟเบอร์ให้เยอะๆ อัดผักผลไม้เข้าไปให้หลากหลาย และ 4 คือปรุงรสอ่อนๆ ครับ หลีกเลี่ยงอาหารที่เค็มจัด หวานจัด หรือเผ็ดจัดนั่นเอง ส่วนใครที่เป็นสายออกกำลังกายหรือกังวลว่าจะขาดโปรตีน สบายใจได้เลยครับ เพราะแหล่งโปรตีนจากพืชเนี่ยมีให้เลือกเยอะมาก แล้วก็คุณภาพดีด้วย ไม่ว่าจะเป็นเต้าหู้ น้ำเต้าหู้ โปรตีนเกษตร หรือ superfood อย่างควินัว ถั่วเลนทิล ถั่วต่างๆ รวมไปถึงพวกเมล็ดพืชอย่างอัลมอนด์หรืองาดำก็โปรตีนสูงนะครับ เอามาทำอาหารอร่อยๆได้เพียบเลย เห็นไหมครับว่าการกินเจเนี่ยมันเป็นอะไรที่ลึกซึ้งกว่าแค่การงดเนื้อสัตว์จริง ๆ มันคือการฝึกฝนและชำระล้างตัวเราเองทั้งกายและใจ และเมื่อกายของเราสะอาด จิตใจของเราสงบ ก็เท่ากับว่าเราพร้อมแล้วสำหรับการสร้างบุญใหญ่ในปีนี้ครับ